ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลิกสามีแล้ว หนึ่ง บางปู รับขาเตียงหักหลังแต่งงานกับสามีอีกครั้ง แต่อยู่ได้แค่หนึ่งเดือน หนึ่ง บางปูขาเตียงหัก เลิกสามีหลังแต่งงานเพียงแค่เดือนเดียว สินสอด สามสิบ ล้าน พร้อมเผยสาเหตุทำรักร้าว ยืนยันไม่มีมือที่สามแน่นอน เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า หนึ่ง บางปู หรือ หนึ่ง วรัชยากรอ่อนธรรม นักแสดงรายการก่อนบ่ายคลายเครียด และแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ได้เข้าพิธีวิวาห์กับประวิตร ฉิมพาลี งานแต่งในครั้งนี้มีมูลค่าสินสอดกว่า สามสิบ ล้านบาท แต่หลังจากแต่งงานได้เพียงหนึ่งเดือน หนึ่ง บางปูได้เลิกลากับสามี โดยเธอได้ออกมาเปิดใจครั้งนี้ว่า ส่วนหนึ่งมาจากอาการป่วยซึมเศร้าของเธอ ที่ทำให้สามีทนอยู่ด้วยไม่ได้ พร้อมกับยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนปัจจุบันแยกบ้านกันอยู่แล้ว และจะทำหน้าที่พ่อแม่เท่านั้น อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ